สวัสดีจ้า เป็นหนี้รายวัน รายเดือน รายปี คิดว่าเราจะทำอะไรดีจ้า ขายครีมเอสเซรั่มเพอร์เฟกพอจะปลดหนี้ได้ไหม ได้จ้า ถ้าแจ็คพอตแตก คือลูกค้าช่วยซื้อเยอะๆ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะจ๊ะ ช่วยยกกระชับหน้า แล้วก็ช่วยเรื่องกระฝ้าที่เราเป็นอยู่ที่ลุ่มที่เป็นหลุมลึก แล้วก็เป็นกระเป็นฝ้า อันนี้ใช้ดีจริงๆ บอกต่อ ช่วยซื้อนะจ๊ะ คนสู้ชีวิต อย่างขวัญดีสายมู อย่าทิ้งกันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ อุดหนุนกันหน่อยนะคะ